แทนสูตรเลยครับ เพราะฉะนั้น b ก็จะเป็นลบของลบ1บวกลบ square root b กำลัง2b กำลัง2ก็คือลบ1ยกกำลัง2แล้วตามด้วยลบ 4ac a เป็น1นะฮะ c เป็น4และอย่าลืมนะฮะทั้งหมดส่วนที่ 2a ด้วย นี่ทั้งหมดส่วนที่ 2a a เป็น1นี่ ปรากฏว่าลบเจอลบเป็นบวกครับ ในรูทครับลบ1กำลัง2ได้1ลบ4เจอ4ได้ลบ16แล้วหารข้างล่างด้วย2เฮ้ย พี่อุ๋ยเกิดเรื่องแล้วในรูทติดลบ ในรูทติดลบ มันจะเป็นลบ15อย่างนี้ทำได้ไงอะพี่อุ๋ยทำไม่ได้ครับ เพราะน้องจำไว้นะครับ A กับ B นั้นเป็นส่วนจริง กับส่วนจินตภาพ มันต้องห้ามเป็นเลขที่ไม่ใช่จำนวนจริง พูดง่ายๆก็คือถ้าเรามี z เท่ากับ a บวก bi a ตัวนี้กับ b ตัวนี้จะต้องเป็นเลขจำนวนจริงเท่านั้น นะครับถึงแม้ว่า b จะเป็นส่วนจินตภาพที่อยู่หน้า i ก็ต้องเป็นเลขจำนวนจริง และเลขจำนวนจริงเนี่ยเขาห้ามรู้ติดลบ เพราะฉะนั้นรู้ติดลบไม่ได้ถ้ารู้ติดลบเมื่อไหร่จะไม่ใช่จำนวนจริงทันที เพราะฉะนั้นตัวนี้ใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้น b ที่เป็นส่วนจินตภาพจะมาตอบรู้ติดลบไม่ได้ แสดงว่าตรงนี้ไม่มีคำตอบครับวู้ฮู้ไม่ต้องคิด พอรู้มันติดลบ ก็แสดงว่าข้อนี้ z ของน้องเนี่ยจะมี2คำตอบ ก็คือมีลบ 2i แล้วก็มี i โจทย์ถามผลบวกของค่า z ทั้งหมด เพราะฉะนั้นน้องก็จับ z มาบวกกัน โดยเอาลบ 2i บวกกับ i คำตอบหักล้างก็เหลือลบ 1i จบ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะฮะคำตอบก็คือตอบลบ 1i ครับ เย่ นี่ ต้องรู้อย่างนี้ ย้ำอีกครั้งนะ ตัวสัมประสิทธิ์ที่เป็นส่วนจริงกับส่วนจินตภาพห้ามเป็นจำนวนอื่นที่ไม่ใช่จำนวนจริง จำนวนที่ไม่ใช่จำนวนจริงก็คือไอ้พวกรู้ที่มันติดลบ ใช้ไม่ได้ พี่บอกเลยใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ โอเค นะฮะ ข้อนี้นี่น้องได้ความรู้เสริมแล้วนะ ว่าถ้าเจอกำลังสองใน square root เวลาถอด root ต้องใส่แอป และแอปถอดได้สองแบบ บวกก็ได้ลบก็ได้นี่โน้ตเอาไว้